สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Camel Republic แล้วนะคะ เป็นสวนสัตว์ที่วันนี้มีจะพาไปพบกับญาติพี่น้องของน้องๆที่เลี้ยงที่บ้านนะคะ เป็นสัตว์ฟันแทะที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ นี่ก็บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ถ้าบ้านไหนสนใจพาลูกๆที่บ้านมาดูสวนสัตว์ แล้วก็มาดูน้องๆนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้ค่ะ ร่มรื่นนะคะ
ส่วนน้องที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ หน้าตาคล้ายกับ Capybara ค่ะ แต่ไม่ใช่นะคะ น้องเรียกสั้นๆว่ามาร่าค่ะ ซึ่งลักษณะน้องก็จะคล้ายๆกับกระต่ายอยู่เช่นกันค่ะ แต่ที่มีแปลกใจมากก็คือตอนที่มีให้อาหารหรือตอนที่น้องเรียกขออาหารนะคะ เสียงน้องมีลักษณะคล้ายกับน้องที่บ้านเลย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับนี้จากเพจหนูเป็นสัตว์ฟันแทะค่ะ จากบรรยากาศโดยรอบๆแล้วก็ดูแตกต่างไปจากเดิมนะคะ ก็คือวันนี้มีจะพาทุกคนมาเยี่ยมญาติเป็นเชื้อสายเดียวกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องลูกพี่ลูกน้องของน้องๆที่บ้านที่ทุกคนเลี้ยงนะคะ นั่นก็คือ Capybara ซึ่งในสวนสัตว์แห่งนี้มี Capybara อยู่สองตัวชื่อว่าน้องอบอุ่นและน้องสุขใจนะคะ
Capybara เป็นสัตว์ฟันแทะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็นญาติใกล้ชิดกับหนูตะเภา มีขนยาวหยาบสีน้ำตาลอ่อน ไม่มีหาง และมีเท้าเป็นพังผืด ใช้ในการว่ายน้ำ หูสั้น มีฟันหน้ายาวสองซี่ ยาวขนาด หนึ่งถึงสอง นิ้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถ้ามองผ่านๆ หน้าตาของน้องก็จะคล้ายกับน้องตะเภา น้องแกสบี้ที่บ้านของพวกเรานั่นเอง โตเต็มวัยเมื่ออายุประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด เดือนค่ะ มีระยะตั้งท้องนาน สี่ถึงหก เดือน ออกลูกครั้งละ สองถึงแปด ตัว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ หกถึงสิบสอง ปี โดยจะมีน้ำหนักมากถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม สูงประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ พบทางตอนใต้ของอเมริกากลาง ตอนเหนือของอเมริกาใต้ บริเวณทุ่งหญ้าและป่าฝน ใกล้หนองน้ำ แม่น้ำ หรือทะเลสาบค่ะ กรณีที่เลี้ยงน้องในบ้านอย่างถูกกฎหมาย จะอยู่ที่บางรัฐของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะ รวมไปถึงที่ญี่ปุ่นค่ะ แต่ในส่วนบ้านเราในประเทศไทย สามารถเยี่ยมชมน้องได้ที่สวนสัตว์ชื่อดังต่างๆค่ะ จากคลิปที่ถ่ายมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าน้องมีพฤติกรรมคล้ายกับน้องที่บ้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่ายืนสองขา ขาข้างหน้าน้องจะงอเหมือนน้องที่บ้านเพื่อขออาหาร ยืนเพื่อรับอาหาร หรือในลักษณะของพฤติกรรมต่างๆ การนั่ง การกิน จำนวนนิ้วเท้าข้างหน้า จำนวนนิ้วเท้าข้างหลัง
สำหรับมีมีบ้านไหนนะคะ ที่สนใจที่จะเลี้ยงน้องนะคะ แต่ว่ายังไม่สะดวกเลี้ยงค่ะ ก็สามารถมา เยี่ยมชมน้องมาเล่นกับน้องนะคะ ตามสวนสัตว์ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกๆท่าน ทุกๆบ้าน น้องทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ